การที่เราได้มีชีวิตมาจนถึงวันนี้ได้เนี่ย ก็ถือว่าเราเป็นผู้ที่โชคดีคนหนึ่ง เพราะว่า ในช่วงปีใหม่แต่ละครั้ง ก็จะมี บุคคลที่ห่างหายไป หลายคน เราจะรู้ว่าบางคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ ไม่ถึงวันนี้หรอก ลมหายตายจากไปบ้าง แล้วก็ สูญหายไปไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน เราจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยมีชีวิตที่แตกต่างกัน แม้ว่าจะมามีชีวิตอยู่วันนี้ก็ตาม บางทีจิตใจก็เศร้าหมอง ไม่มีความสดชื่น บางคนก็เปลี่ยนแปลงไป เห็นว่าชีวิตเก่าๆเนี่ยเป็นชีวิตที่ล้าสมัยแล้ว เราควรจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ปรับปรุงจิตใจใหม่ มีการพัฒนาจิต ให้สูงขึ้นกว่าเดิม เนี่ยถือว่าเราเนี่ยก็โชคดีนะ ที่ได้มา มีชีวิตอยู่จนกระทั่งเวลานี้ และยิ่งได้เป็นเวลาในช่วงที่ฟังธรรมะได้พบกับพุทธศาสนา มีธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ ได้ฟังอยู่ทุกวันเนี่ย ก็ถือว่าโชคดี แต่ว่า เรามักจะ คิดว่าการฟังธรรมเนี่ย ต้องฟังจากบุคคลโน้นบุคคลนี้ อย่าไปคิดอย่างนั้นธรรมะเนี่ยจากใครก็ได้ที่พูดแล้วเป็นธรรมะ อย่าคิดว่าจะต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้คนที่บางทีคนไม่มีความรู้เลย แต่บางทีเขาก็พูดเป็นธรรมะอย่าไปติดในตัวบุคคลสรุปเลยว่าอย่าไปติดในตัวบุคคล จะเป็นพระจะเป็นโยมเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นเด็กเป็นคนพิการฟังได้ทั้งนั้น ถ้าพูดแล้วเป็นธรรมะเป็นประโยชน์นะพุทธองค์ต้องบอกว่าการฟังธรรมเนี่ยเป็นมงคลถ้าไม่ได้บอกว่าฟังธรรมจากใคร การฟังธรรมตัวเป็นมงคลเนี่ยอย่างในช่วงเช้าๆ ก่อนจะไปทำงาน เราก็ได้ฟังธรรม เป็นประโยชน์เพื่อยกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้น เพราะธรรมะเนี่ยสอนเพื่อจิตใจเราเนี่ยดีทั้งนั้น ดีในขั้นต้นๆก็คือให้ละความชั่ว ขั้นต่อมาคือให้ทำความดีการฟังธรรมเนี่ยก็คือเป็นการทำความดีละฟังสิ่งที่ดีๆ การละความชั่วเนี่ยก็ดีขั้นต้นการทำความดีก็ดีขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ขั้นสูงสุดก็คือ ดีในขั้นที่สาม การทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใส อันนี้เป็นหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนา เราโชคดีละเราจะเห็นว่าธรรมะเนี่ย ที่เราพูดกันทุกวันเนี่ยก็ส่วนมากจะเน้นเรื่องการมีสติเพราะสติเนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์กลาง ของความดีทั้งหลาย จุดศูนย์รวมแห่งความดีทั้งหลาย ถ้าขาดสติได้อย่างเดียวเนี่ยบาปอกุศลความชั่วต่างๆก็จะเข้าสิงสู่จิตใจเราทันทีเลยแต่ถ้ามีสติ สติเนี่ยมันพาจิตพาใจให้มันตื่น ตื่นจากความหลับไหล ตื่นจากความโง่หลงงมงาย ตื่นจากความคิด ความคิดที่เป็นบาปอกุศลเนี่ย เขาก็จะหายไป แม้ความคิดที่เป็นกุศลแต่คิดแล้วเกิดความยึดมั่นถือมั่น เพียงมีสติเท่านั้นนะ สติจะช่วยกลั่นกรอง ช่วยขจัดความไม่รู้ต่างๆเนี่ย ให้หายไปจากจิตใจ จิตก็เป็นจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใส จิตที่บริสุทธิ์ผ่องใสเนี่ย ไปทำอะไรก็เป็นประโยชน์ ก็จะสำเร็จ แต่ภายใต้จากการมีสติ ดูแลรักษาจิต แม้แต่การกินนะ การกินเนี่ย ถ้ากินแบบขาดสติ เราเคยเห็นไหม กินแบบขาดสติ มีการฉลอง ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ขาดสติ กินกันไป เฮฮา พูดคุย อันนี้เป็นภาวะที่ไม่มีสติแล้วนะ กินกันไป คุยกันไป หัวเราะ ยกเรื่องโน้นมาพูด คนนี้ยกเรื่องมาพูด ต่างคนต่างพูด บรรยากาศในการกินก็เลยเป็นบรรยากาศความหลง แล้วก็การกินอย่างขาดสตินี่ก็ต้องกินแบบต้องเลือก ต้องอร่อย ต้องบรรยากาศอย่างโน้นอย่างนี้ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายของการกินเลย และดูเถอะ พอกินเสร็จแล้ว เก้าอี้ต่างๆ โต๊ะต่างๆ ถ้วยชาม วางละเกะละกะ ไม่เป็นระเบียบนะ นี่คือการกินอย่างขาดสติ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ถ้ากินอย่างมีสติ จะไม่คุยกันมาก จะ มีสติรู้อยู่กับการกิน การกินก็เป็นระเบียบเรียบร้อย การพูดคุยกันน้อยมาก อร่อยนะ พูดถึงกินอย่างมีสติก็อร่อยเหมือนกัน แต่เป็นอร่อยที่ลึกซึ้ง สามารถรับรสชาติของอาหารได้ ถ้าขาดสติมัวแต่คุยกัน มัวแต่ดูทีวี เราไม่รู้รสชาติของอาหารหรอก มันก็จะอร่อยกับการดู กับการฟัง แต่ไม่ได้อร่อยกับลิ้นที่ได้กระทบกับรส อาหารอันโอชะที่มีราคาแพงๆ ถ้ากินอย่างมีสติเนี่ยก็จะรู้รสชาติของอาหาร อร่อยลึกซึ้ง แล้วก็ไม่ติดนะ สติจะช่วยกันกรองว่าเนี่ยติดไม่ได้ แม้แต่รสชาติของอาหารมันก็ เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ยึดติด ไม่หลงมัวเมาในการกิน กินเพื่อให้อิ่ม กินอย่างมีสติเนี่ยกินเพื่อให้อิ่ม ไม่ได้กินเพื่ออร่อย กินเพื่อให้อิ่ม แต่มันก็มีความอร่อยอยู่ได้ ก็ช่วยไม่ได้ แต่ผลสุดท้ายก็คือความอิ่ม เป็นการสิ้นสุดของการกินเท่านั้นแหละ แต่ดูเถอะพอกินเสร็จแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะเรียบร้อย โต๊ะเก้าอี้จานช้อน ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดปาก วางเป็นระเบียบ บางท่านนี่ถึงขนาดที่ว่าเอาผ้า หรือกระดาษเนี่ย ถูจานให้สะอาดยังไม่ทันได้ล้างนะ เนี่ยกินอย่างมีสติ ทุกอย่างจะเรียบร้อย ได้ปัญญา ไม่ได้กินด้วยความลุ่มหลงมัวเมา แม้แต่การนอน ถ้านอนอย่างขาดสตินี่ก็ต้องเลือกต้องที่นู้นที่นี้ต้องบรรยากาศอย่างนั้นอย่างนี้ต้องที่นอนนุ่มๆสูงใหญ่จึงจะนอนสบาย อันนี้ไม่ได้นอนด้วยสตินะบางทีอาจจะนอนด้วยตัณหา ด้วยความอยากแต่ถ้าเรานอนด้วยสติ ก็นอนเพื่อเป็นการพักผ่อน พักผ่อนร่างกายที่ทำงานมาเหนื่อยแล้วต้องการความพักผ่อน การนอนที่แท้จริงเนี่ยเพียงแค่ใช้บริเวณแค่หลังแตะพื้นแตะกระดาน มีที่นอนนุ่มๆสักหน่อยก็พออยู่ได้แล้ว ก็หลับเหมือนกัน ถ้านอนอย่างขาดสติเนี่ยบางทีไม่หลับนะใจฟุ้งซ่าน ไปในเรื่องราวต่างๆวันนี้เราทำอะไรมาบ้าง เราก็จะเอามาเก็บเอามาคิด เรื่องเก่าๆเก็บเอามาคิดเรื่องใหม่ๆที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เอามาคิดปรุงแต่งไม่ได้อยู่กับการนอนเพราะขาดสติ ก็นอนไม่หลับ แม้หลับไป ก็ฝันร้าย ตื่นมามีอาการคอแห้งปวดต้นคอเคยไหมคอแห้งปวดต้นคอเนี่ยมีอาการเหนื่อย ทั้งที่หลับไปแล้วตื่นมาเหมือนอย่างเราไม่ได้หลับเลย เมื่อเราทำงานทำอะไรอยู่เนี่ยพอนอนอย่างขาดสติมันก็จะคิดฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีสติกับการนอนเนี่ย สติจะช่วยรักษาจิตให้เป็นปกติ แล้วก็หลับไปด้วยใจที่เป็นปกติหลับลึก แม้กระทั่งหลับในช่วงสั้นๆแต่ก็เหมือนหลับยาวนานตื่นขึ้นมาก็สดชื่น สดชื่นมีจิตใจที่เป็นปกติ สดชื่นสดใสพร้อมที่จะทำงานต่อนอนอย่างมีสติ กับนอนแบบขาดสตินี่ต่างกันนะ แม้กระทั่งการเสพกามเสพกามหมายถึง การแสดงความยินดีทางตา สิ่งที่มากระทบทางตาดูรูปสวยๆ พอใจเนี่ยเป็นการเสพกามในทางตาเสียงที่ไพเราะ ที่มาทางหู กลิ่นหอมๆที่มากระทบจมูก รสชาติของอาหารที่มากระทบลิ้น การสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งนุ่มนวล มากระทบกาย อันนี้ว่าเป็นการเสพกาม ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย เนี่ยเป็นการเสพกามคุณทั้งห้า ธรรมดานะเราต้องพบกับสิ่งเหล่านี้เราไม่ปฏิเสธแต่ถ้าคนขาดสติเนี่ยจะหมกมุ่นมัวเมา อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เกิดการยึดติด เป็นตัณหาต้องทำตามต้องตกเป็นทาสของตัณหาคือกามคุณอารมณ์อย่างขาดสติ แต่ถ้ามีสติเนี่ย แม้แต่จะ ดูรูปสวยๆ ก็มีสติรู้อยู่ ฟังเสียงไพเราะฟังเพลงฟังคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานก็มีสติรู้เท่าทันไม่หลงมัวเมา การดมกลิ่นหอมๆ การทานอาหารที่มีรสอร่อย การสัมผัสที่นุ่มนวลเสียวซ่าน ทางร่างกายถ้าทำอย่างมีสติเนี่ยมันจะไม่ลุ่มหลงมัวเมานะจะรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังรู้อะไรอยู่ ความอร่อยอร่อยความสนุกสนานก็เหมือนกัน แต่ว่าไม่ลุ่มหลงมัวเมา ไปในสิ่งที่มากระทบ ไม่ยึดติดและต่อไปเราก็จะเห็นจะเกิดปัญญาเห็นว่าอ๋อ รูปเสียงกลิ่นรสนี่มันก็ไม่เที่ยงมันมีการเปลี่ยนแปลงนะ เราไม่สามารถจะควบคุมบังคับบัญชามันได้ มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป แม้แต่จะเสพกามก็เกิดปัญญาได้ ถ้ามีสติ แม้แต่ความกลัวเนี่ย คนเราก็ต้องกลัวนะกลัวอะไรกันไม่รู้กลัวในสิ่งที่เราไม่ควรกลัว กลัว ไปหาหมอก็กลัวว่าจะเจอโรคภัยไข้เจ็บกลัวการทำความดีกลัวความจริง อันนี้คือคนที่ขาดสติแต่คนมีสติเนี่ยจะไม่กลัวจะกลัวในระดับสูงกว่านั้น กลัวแล้วเกิดปัญญา คือกลัวการเกิด อ๋อเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องทุกข์ต้องเป็นไปตามกรรมพระองค์บอกว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป ถ้าคนมีสตินี่จะกลัวการเกิด จะเจริญสติเป็นไปเพื่อความไม่เกิด สิ่งอะไรมากระทบกายเคลื่อนไหวก็รู้ ไม่ได้เข้าอยู่ในกายเคลื่อนไหวแต่รู้อยู่ จิตที่มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งก็มีสติรู้อยู่ สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น ไม่เข้าไปยึดติดในอารมณ์นั้นมันก็ไม่เกิดในขณะที่เจริญสตินะ ช่วยได้นะเพราะฉะนั้นการกินก็ดีการนอนก็ดีการเสพการก็ดีการกลัวภัยก็ดี คนขาดสติ ก็ทำตามสัญชาตญาณ แต่ถ้าคนมีสติเนี่ยจะยกระดับจิตใจให้อยู่เหนือสัญชาตญาณเหล่านี้ได้ เพราะนั้น เราก็มาพูดคุยกันเตือนจิตสกิจใจไม่ได้มาสอนแต่มาแบ่งปัน ให้ญาติธรรมเนี่ยนำไปพิจารณาเพื่อว่าปีใหม่เนี่ยพศใหม่เนี่ยเราควรจะ ยกระดับจิตใจของเราให้พ้นจากห้วงน้ำคือกิเลสและกองทุกข์ แล้วก็สัญชาตญาณ ที่เราเคยมีมาเนี่ย ยกจิตให้สูง ให้มีปัญญา รู้เท่าทันในสัญชาตญาณของเราทั้งหมดบางทีชีวิตเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงใหม่ จากสิ่งที่เลวร้ายกลับกลายมาเป็นดีก็ได้ โดยอาศัยสตินี่แหละเป็นผู้ที่ช่วยยกระดับจิตใจของเรา ให้สูงขึ้นไปนะ วันนี้ก็ถือว่าเรามา พูดคุยกัน มีบางสิ่งบางอย่างก็มาแนะนำแบ่งปันกันไม่ได้มาสอนเพียงแต่พูดคุยเตือนจิตสกิจใจให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้นำไปพิจารณา